ครับ สวัสดีครับ เล็กครับ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้วนะครับ ครับ วันนี้เล็กมีข้อเสนอพิเศษนะครับ มามอบให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ อ่า เป็นข้อเสนอของ Honda Hrv หนึ่งจุดแปด RS นะครับ ตัวนี้รุ่นท็อปสุดเลยนะครับ เลขไมล์ หนึ่งพัน กิโลนะครับ หนึ่งพัน นิดๆนะครับ อ่ารถสภาพรถเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ ลูกค้าครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ลูกค้า ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ no down นะครับ แล้วก็ อ่า ฟรีค่าโอนอ่าทะเบียนนะครับให้นะครับ แล้วก็ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้ครับ ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนอ่ายาวสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ลูกค้าครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเล็กพาดูรถรอบคันว่าตัว Honda Hrv คันนี้มีอะไรที่โดดเด่นและน่าสนใจบ้างนะครับ เชิญชมเลยครับ ครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่มองหา Honda Hrv นะครับ หนึ่งจุดแปด RS นะครับ ไม่ต้องไปที่ไหนแล้วนะครับ มาที่ Honda อ่า Summit Honda Used Car นะครับ สาขาพัฒนาการได้เลยนะครับ มีให้เลือก สาม สีเลยนะครับ ลูกค้าครับ หรือสอบถามรายละเอียดอ่าเบอร์โทรตามเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะครับ ลูกค้าโชว์รูมเราอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดทำการทุกวันเลยนะครับ ลูกค้าครับ ถ้ายังไงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนเข้ามาได้นะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามเล็กก่อนได้เลยนะครับ ลูกค้าครับอ่าวันนี้ขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ